สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูดินเป็นคลิปแนะนำการจัดท่าทางการวิ่งตอนที่ ห้า นะครับ วันนี้เราเจอกันเร็วหน่อย วันนี้ครูดินวิ่งเสร็จเร็วแล้วนะครับ วันนี้ครูดินอยู่ที่ สวนหลวงรเก้านะครับ มีเพื่อนๆนะครับ inbox มาถามครูดินในเรื่องของ คลิปตอนต่างๆ ว่าทำไมไม่จัดรวบรวมเป็นตอนเดียวเลย จะได้ดูกันแบบตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง กระบวนการสุดท้าย ก็ต้องเรียนให้เพื่อนๆได้ทราบว่าอย่าใจร้อนเลยนะครับ ค่อยๆฝึกทีละ step ทีละ step ทีละอย่างทีละอย่าง เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้และจดจำนะครับ เราจะปรับเปลี่ยนท่าทางการวิ่งโดยที่เราเองจะต้องไม่เกิดเป็นการสั่งการจากตัวเองนะครับ จากร่างกายของเรา เราควรจะทำให้เกิดเป็นสัญชาตญาณนะครับในการในการเคลื่อนไหวที่เกิดการปรับเปลี่ยน เป็นให้เป็นธรรมชาติให้มากที่สุดครูดินยังไม่เคยบอกเลยนะครับว่าท่าวิ่งของที่ครูดินแนะนำเป็นท่าวิ่งที่ดีนะครับหรือว่าถ้าเป็นท่าวิ่งที่ดีที่สุด เพียงแต่ว่ามันเป็นแนวทางในการที่จะทำให้คนที่สนใจ นำไปดัดปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงในท่าทางการวิ่งของตัวเอง เพื่อให้เหมาะสมกับโครงสร้างของตัวเองให้ดีที่สุด อย่าลืมนะครับครูดินเคยแนะนำเสมอว่าท่าวิ่งที่ดีที่สุดควรจะเป็นท่าวิ่งที่เราเคลื่อนไหวได้ง่าย เบาสบาย แล้วมีประสิทธิภาพมากที่สุดโดยที่ไม่สุ่มเสี่ยงต่อการบาดเจ็บครับเราฝึกในเรื่องของการการวางทรงลำตัว การใช้สายตานะครับ การใช้ทิศทางของการแกว่งแขนนะครับการวางเท้านะครับ เราฝึกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของอจากตอนที่แล้ว ซึ่งครูดินให้ทุกคนไปฝึกอยู่ที่บ้านนั่นคือ ฝึกในเรื่องของการแกว่งแขนให้เป็นธรรมชาติ เพื่อที่จะนำทิศทางของการแกว่งแขนที่เป็นธรรมชาตินำมาใช้ในการแกว่งแขนวิ่งนะครับ ซึ่งทุกคนก็คงไปฝึกกันมาแล้วนะครับ คนที่สำหรับคนที่สนใจที่ไปฝึก ก็คงจะได้ทิศทางของการแกว่งแขน ทีนี้เรามาดูนะครับในการวิ่งไม่ควรที่จะ สะบัดข้อมือนะครับ เราควรจะล็อกข้อมือไว้ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะคุมควบคุมทรงการเคลื่อนไหวของเราให้เป็นไปตามที่เราได้มีการฝึกไว้นะครับ มาดูที่มือนะครับ เราจะกำมือหลวมๆนะครับกำมือหลวมๆใช้นิ้วโป้ง ใช้นิ้วโป้งนะครับ เป็นเรดาร์นิ้วโป้งวางอยู่บนนิ้วชี้นะครับ นิ้วโป้งจะชี้ไปทิศทางที่เราจะใช้ในการแกว่งแขนเสมอ วันนั้นที่เราฝึกในเรื่องของการใช้บังคับทิศทางของการปล่อยหัวไหล่หรือการแกว่งแขนไปแล้ว เพราะฉะนั้นในในจังหวะที่เราจะใช้ในการวิ่งมือของเราหรือว่านิ้วโป้งของเราก็จะชี้ไปยังทิศทางที่เราต้องการให้ แขนของเราแกว่งไปในทิศทางนั้นเสมอนะครับ เราได้ล็อกเราล็อกข้อมือแล้วเราได้ปลายนิ้วเพื่อชี้ทิศทางแล้ว มาดูด้านข้างนะครับ เวลาที่เราแกว่งแขนขึ้นนะครับ ให้แขนทั้งสองข้างทำมุมอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ องศา เวลาเราแกว่งแขนขึ้นนะครับให้แขนท่อนล่างกับแขนท่อนบนนี้ทำมุมอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ องศา เวลาตีแขนลงให้ทำมุมอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยองศา นั่นเท่ากับว่าในขณะที่เราแกว่งแขนมุมของแขนจะอยู่ที่ แปดสิบ หนึ่งร้อย แปดสิบ หนึ่งร้อย นั่นคือ แปดสิบ องศา หนึ่งร้อย องศา แปดสิบ องศา หนึ่งร้อย องศานะครับ แขนนะครับ เนื่องจากว่าแขนกับขาทำงานสัมพันธ์กัน แขนขวาขาซ้าย แขนซ้ายขาขวา แขนยกสูง เข่าจะยกสูง แขนตีวงกว้างขาจะก้าวยาว แขนตีทีๆขาเราจะก้าวสั้น เพราะฉะนั้นมุมของแขนจึงมีส่วนอย่างยิ่งในการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับขานะครับ วันนี้เรามาฝึกในเรื่องของการแกว่งแขนที่ทำมุมอยู่ที่ แปดสิบ กับ หนึ่งร้อย กันนะครับ แปดสิบ หนึ่งร้อย แปดสิบ หนึ่งร้อย และดึงศอกไปข้างหลังเล็กน้อย แปดสิบ หนึ่งร้อย ดึงศอกไปข้างหลังเล็กน้อย ฝึกจงจังหวะนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาตามในตอนที่ หก กันต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ